คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงรวยขึ้น เรื่อยๆ ในขณะที่บางคนทำงานหนักแต่ยังไม่ไปถึงไหน คำตอบอยู่ที่ นิสัย ไม่ใช่แค่เรื่องโชคชะตาหรือโอกาสแต่นิสัยที่เราทำทุกวันต่างหากที่เป็นตัวกำหนดอนาคตทางการเงินของเรา วันนี้เราจะมาเจาะลึกนิสัยเล็กๆ ที่ดูธรรมดาแต่สามารถเปลี่ยนชีวิตให้รวยขึ้นได้ ซึ่งหลายคนที่ประสบความสำเร็จใช้กันอยู่จริง 1. ตื่นเช้าเพื่อเริ่มต้นวันก่อนคนอื่น ทำไมการตื่นเช้าถึงสำคัญ มหาเศรษฐีหลายคนเช่นทิมคุก CEO ของ Apple Howard Schultz อดีต CEO ของ Starbucks และอีลอน มัสก์ล้วนเป็นคนที่ตื่นเช้ากว่าคนทั่วไป พวกเขาใช้เวลาช่วงเช้าเพื่อวางแผนออกกำลังกายและเตรียมตัวสำหรับวันใหม่ วิธีปรับตัวให้เป็นคนตื่นเช้า นอนให้เพียงพอ 6-8 ชั่วโมง ใช้เทคนิค 5 Second Rule ของเมโรเบินส์ เมื่อนาฬิกาปลุกดังให้นับถอยหลัง 5 4 3 2 1 แล้วลุกขึ้นเลย วางแผนกิจกรรมตอนเช้าให้ชัดเจน เช่น อ่านหนังสือออกกำลังกายหรือจดเป้าหมาย 2. จดเป้าหมายทุกวันและมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ทำไมต้องจดเป้าหมาย คนรวยไม่ได้เดินไปเรื่อยๆ โดยไม่มีแผนพวกเขารู้ว่าต้องการอะไร และเดินหน้าไปให้ถึง การเขียนเป้าหมายช่วยให้สมองโฟกัส และผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้า วิธีเริ่มต้น ใช้เทคนิค SMART Goals Specific Measurable Achievable Relevant Time Bound จดเป้าหมายลงสมุดทุกเช้าเช่น ใน1 ปี ฉันจะมีรายได้เดือนละ 100,000 บาท ทบทวนเป้าหมายและวางแผนปรับปรุงทุกวัน 3. อ่านหนังสือทุกวัน เน้นหนังสือการเงินและพัฒนาตัวเอง ทำไมการอ่านหนังสือถึงทำให้รวยขึ้น วอร์เรน บัฟเฟตต์ใช้เวลามากกว่า 5 ชั่วโมงต่อวันในการอ่านหนังสือ Biggest อ่านหนังสือปีละ 50 เล่มคนที่ประสบความสำเร็จมักจะอ่านเพื่อเพิ่มพูนความรู้และสร้างโอกาสให้ตัวเอง หนังสือที่แนะนำ พ่อรวยสอนลูก Rich Dad Poor Dad โรเบิร์ต เคียซาคิ คิดแล้วรวย Think and Grow Rich นโปเลียน ฮิล The Psychology of Money Morgan Housel 4. ใช้เงินอย่างฉลาดและลงทุนให้เงินทำงานแทน หลักคิดของคนรวยเกี่ยวกับเงิน คนทั่วไปทำงานเพื่อเงินใช้เงินไปกับสิ่งไม่จำเป็นไม่มีเงินเก็บ คนรวยทำงานเพื่อเงินนำเงินไปลงทุนให้เงินทำงานแทนตัวเอง นิสัยทางการเงินที่ควรเริ่มทำทันที จ่ายให้ตัวเองก่อนแบ่งเงิน 10-20% เก็บออมก่อนใช้จ่าย ลงทุนตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าจะเป็นกองทุนหุ้นคริปโตหรืออสังหาริมทรัพย์ ไม่สร้างหนี้ไม่จำเป็นหนี้ดี ลงทุนกับหนี้เสีย ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ต้องแยกให้ออก 5. ใช้เวลาให้คุ้มค่า เลิกเสียเวลากับสิ่งที่ไม่จำเป็น เวลาสำคัญกว่าที่คิด คนรวยใช้เวลาไปกับการเรียนรู้ลงทุนและพัฒนาตัวเอง คนทั่วไปใช้เวลากับโซเชียลมีเดียดู Netflix หรือเล่นเกมเป็นชั่วโมง วิธีจัดการเวลาให้มีประสิทธิภาพ ใช้กฎ 80-20 Pareto Principle 20% ของสิ่งที่คุณทำควรสร้างผลลัพธ์ 80% ทำ To Do List ทุกวันระบุว่าสิ่งไหนสำคัญที่สุดและทำก่อน เลิกผลัดวันประกันพรุ่งใช้เทคนิค Pomodoro ทำงาน 25 นาทีพัก 5 นาที 6. อยู่ใกล้คนที่ประสบความสำเร็จ สิ่งแวดล้อมมีผลต่อคุณมาก ทำไมสิ่งแวดล้อมสำคัญ จิมรอนเคยกล่าวว่า คุณคือค่าเฉลี่ยของ 5 คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด ถ้าคุณอยากรวยขึ้นคุณต้องอยู่กับคนที่คิดแบบเดียวกัน วิธีล้อมรอบตัวเองด้วยพลังบวก เข้าร่วมกลุ่มที่มีเป้าหมายเดียวกันเช่นกลุ่มนักลงทุนกลุ่มพัฒนาตัวเอง ติดตาม YouTube Podcast หรืออ่านหนังสือจากคนที่ประสบความสำเร็จ หลีกเลี่ยงคนที่ชอบบ่นและมองโลกในแง่ลบ 7. ลงมือทำ action สำคัญที่สุด รู้เยอะแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ถ้าไม่ลงมือทำ คนรวยไม่ใช่คนที่แค่คิด แต่พวกเขาลงมือทำทันทีไม่รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบเพราะพวกเขารู้ว่าการเริ่มต้นคือก้าวแรกของความสำเร็จ ถ้ามีไอเดียธุรกิจลงมือเริ่มทันที ถ้าอยากลงทุนศึกษาและลงเงินในระดับที่รับความเสี่ยงได้ ถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่ทำได้เลย สรุปนิสัยเล็กๆแต่เปลี่ยนชีวิตให้รวยขึ้น 1. ตื่นเช้าเพื่อเริ่มต้นวันก่อนใคร 2. จดเป้าหมายทุกวันและมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน 3. อ่านหนังสือทุกวันเพื่อเพิ่มพูนความรู้ 4. บริหารเงินอย่างฉลาดและลงทุนให้เงินทำงานแทน 5. ใช้เวลาให้คุ้มค่าและเลิกเสียเวลากับสิ่งที่ไม่จำเป็น 6. อยู่ใกล้คนที่ประสบความสำเร็จและหลีกเลี่ยงพลังลบ 7. ลงมือทำทันทีเพราะความสำเร็จไม่ได้มาจากแค่คิดแต่ต้องทำ เริ่มเปลี่ยนนิสัยตั้งแต่วันนี้แล้ว คุณจะเห็นว่าชีวิตของคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นและรวยขึ้นได้แน่นอน การสร้างวินัยที่แข็งแรงและมีความสุขในทุกๆเป้าหมายเป็นสิ่งที่หลายคนมักจะมองข้ามไปเพราะเชื่อว่าแค่เพียงการตั้งใจทำให้สำเร็จอย่างเดียวก็พอแล้ว แต่จริงๆแล้วการทำให้การสร้างวินัยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขจะช่วยให้การบรรลุเป้าหมายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นและมีแรงจูงใจในการทำอย่างต่อเนื่องหนึ่ง ตั้งเป้าหมายให้แน่ชัดและวัดผลได้การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการสร้างวินัยที่แข็งแรงเป้าหมายที่ดีควรเป็นสิ่งที่สามารถวัดผลได้และสามารถกำหนดระยะเวลาในการบรรลุเป้าหมายได้ด้วยเช่น ลดน้ำหนัก 5 กิโลกรัมใน 2 เดือน หรืออ่านหนังสือ1เล่มทุกสัปดาห์ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะทำให้เราเห็นภาพรวม และเข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรและจะทำไปถึงจุดไหนการทำเช่นนี้จะช่วยให้เรามีทิศทางในการดำเนินชีวิตที่ชัดเจน 2. เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ และสร้างความคุ้นเคย เมื่อเรามีเป้าหมายแล้วขั้นตอนต่อไปคือการเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ซึ่งการทำสิ่งเล็กๆ ที่สามารถทำได้ในแต่ละวันจะช่วยสร้างนิสัยและวินัยอย่างเป็นธรรมชาติตัวอย่างเช่นถ้าเป้าหมายของคุณคือการออกกำลังกายทุกวันแทนที่จะตั้งเป้าหมายให้ตัวเองวิ่งมาราธอนในสัปดาห์แรกคุณอาจเริ่มด้วยการเดินหรือวิ่งในระยะทางสั้นๆก่อนเมื่อทำได้ดีในระดับหนึ่งค่อยๆเพิ่มระยะทางหรือความยากขึ้นการเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆไม่เพียงแต่ทำให้เรารู้สึกสำเร็จเร็วๆนี้แต่ยังช่วยให้เราไม่รู้สึกเครียดหรือท้อแท้จากการตั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินไป 3. ใช้เวลาในการสร้างนิสัยใหม่ๆ การสร้างวินัยคือการฝึกฝน พฤติกรรมใหม่ๆ และการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่มีอยู่การทำสิ่งที่เป็นประโยชน์และดีต่อสุขภาพหรือการพัฒนาตนเองจะไม่เกิดขึ้นในเวลาอันสั้น มันต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอในการทำซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัย หากเราไม่ค่อยเห็นผลลัพธ์ ในระยะแรกๆ อาจจะรู้สึกท้อแต่การรักษาความต่อเนื่องในการทำสิ่งต่างๆทุกวันจะค่อยๆสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืน และทำให้วินัยกลายเป็นสิ่งที่ทำได้โดยอัตโนมัติ 4 จัดการกับอารมณ์และความรู้สึกหลายครั้งที่การขาดวินัยเกิดจากการที่เราให้ความสำคัญกับอารมณ์ และความรู้สึก ในช่วงเวลานั้นๆ เช่นรู้สึกเหนื่อยเครียดหรือไม่อยากทำสิ่งที่ตั้งใจการจัดการกับอารมณ์ และความรู้สึกจึงเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างวินัยเราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับอารมณ์ของตัวเอง และไม่ให้มันมากำหนดการกระทำหากเราเครียดหรือเหนื่อยควรตั้งสติและทำสิ่งที่ช่วยให้เราผ่อนคลายก่อนเช่นการหายใจลึกๆหรือการพักผ่อนเพียงพอจากนั้นค่อยกลับมาทำสิ่งที่เราตั้งใจให้สำเร็จ 5. สร้างความสนุกในกระบวนการหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้หลายคนล้มเลิกการสร้างวินัยคือความเบื่อหน่าย หากเราทำสิ่งที่เราตั้งใจจะทำไปอย่างไม่มีความสนุกหรือความพึงพอใจความท้อแท้จะเกิดขึ้นเร็วและอาจทำให้เราหยุดทำไปเลย เพื่อทำให้การสร้างวินัยเป็นเรื่องสนุกเราควรหาวิธีทำให้กระบวนการนั้นไม่น่าเบื่อเช่น หากเราตั้งเป้าหมาย ในการออกกำลังกายเราอาจลองเปลี่ยนรูปแบบการออกกำลังกายหรือเลือกทำ กิจกรรมที่สนุกสนานเช่นเต้นหรือเล่นกีฬาเพื่อไม่ให้การออกกำลังกายกลายเป็นกิจวัตรที่น่าเบื่อ นอกจากนี้ยังสามารถตั้งรางวัลให้กับตัวเองเมื่อทำสำเร็จเช่นการไปทานขนมโปรดหรือการซื้อสิ่งที่อยากได้เพื่อเป็นแรงจูงใจในการทำตามวินัยนั้น 6. มองความล้มเหลวเป็นบทเรียน ความล้มเหลวเกิดขึ้นได้เสมอในกระบวนการสร้างวินัยแต่สิ่งสำคัญคือต้องมองความล้มเหลว เป็นบทเรียนและเป็นโอกาสในการปรับปรุงตัวเองไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกผิด หรือท้อแท้การเรียนรู้จากความล้มเหลวจะทำให้เรารู้จักวิธีการทำให้ดีขึ้นในครั้งถัดไปเช่นหากเราตั้งใจออกกำลังกายทุกวันแต่ทำไม่ได้เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเวลาหรือรูปแบบการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับตารางชีวิตของเราหรืออาจจะต้องหาคู่ฝึกเพื่อเพิ่มแรงจูงใจ 7. มองหาการสนับสนุนจากผู้อื่น การมีคน ที่สนับสนุนในการสร้างวินัยจะช่วยให้เรามีความมั่นใจและแรง จูงใจในการทำตามเป้าหมายตัวอย่างเช่นการมีเพื่อนหรือกลุ่มที่ช่วยฝึกซ้อมออกกำลังกายด้วยกันหรือการแชร์เป้าหมายกับคนที่เรารักเพื่อให้พวกเขาช่วยกระตุ้นให้เราไม่หยุดการมีคนอื่นมาเป็นกำลังใจจะทำให้เรารู้สึกไม่โดดเดี่ยว ในการเดินทางสู่เป้าหมาย และช่วยให้เราไม่ยอมแพ้เมื่อเจอกับอุปสรรค 8 การติดตามผลและปรับเปลี่ยนเมื่อจำเป็นการติดตามผลการดำเนินงานเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้เรารู้ว่า กำลังทำได้ดีแค่ไหน และหากมีปัญหาก็สามารถปรับปรุงได้ทันที การบันทึกความสำเร็จรายวันหรือรายสัปดาห์เช่น การเขียนบันทึกในสมุด หรือแอปพลิเคชัน จะช่วยให้เราเห็นพัฒนาการและรู้สึกภูมิใจในตัวเอง เมื่อเราทำตามวินัยแล้ว เราจะมีความสุขไปกับการเห็นผลลัพธ์และการก้าวไปข้างหน้า สรุปการสร้างวินัยที่สำเร็จทุกเป้าหมาย ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่าย ๆ แต่เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาการฝึกฝนการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และมีความสุข ในการทำตามการเรียนรู้จากความล้มเหลว และการมีคน ที่สนับสนุนการมีวินัยที่ดีไม่เพียงแต่ช่วยให้เราบรรลุเป้าหมาย แต่ยังทำให้เราเติบโตและเรียนรู้ที่จะมีความสุขในทุกขั้นตอนของการเดินทางไปสู่ความสำเร็จ พัฒนาตัวเองให้ร่ำรวย วิธีสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน ความร่ำรวยไม่ได้เป็นแค่เรื่องของโชค หรือพรสวรรค์แต่เป็นผลลัพธ์ของความคิดวิธีการและการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มั่งคั่งมีอิสรภาพทางการเงิน และใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการนี่คือแนวทาง พัฒนาตัวเองให้ร่ำรวย อย่างละเอียดและเป็นระบบ 1. เปลี่ยน mindset ให้เป็นแบบคนรวย ก่อนจะร่ำรวยคุณต้องคิดแบบคนรวยก่อน คนจนมักคิดว่าเงินเป็นเรื่องของโชค แต่คนรวยรู้ว่าเงินเป็นผลลัพธ์ของการกระทำ คนจนเชื่อว่าถ้าอยากรวยต้องทำงานหนัก แต่คนรวยเข้าใจว่า ถ้าอยากรวยต้องใช้เงินและไอเดียให้ทำงานแทนตัวเอง คนจนมักพูดว่า ฉันทำไม่ได้ แต่คนรวยจะคิดว่า ฉันจะทำยังไงให้ได้ วิธีเปลี่ยน mindset ให้เป็นแบบคนรวย อ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงินธุรกิจและการพัฒนาตัวเอง เช่น Rich Dad Poor Dad The Millionaire Fastlane ฝึกคิดเชิงโอกาสแทนที่จะคิดถึงปัญหาเช่นแทนที่จะบ่นว่าของแพงให้คิดว่า ฉันจะสร้างรายได้เพิ่มได้ยังไง ใช้เวลาอยู่กับคนที่คิดบวก และประสบความสำเร็จเพื่อซึมซับวิธีคิดที่ถูกต้อง 2. สร้างนิสัยทางการเงินที่แข็งแกร่ง ความร่ำรวยไม่ได้เกิดจากการมีรายได้เยอะเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการจัดการเงินอย่างฉลาด กฎ 50 หรือ 30 หรือ 20 50% ของรายได้ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น ที่อยู่อาศัย อาหาร ค่าครองชีพ 30% ใช้เพื่อความสุข ท่องเที่ยว กินข้าวนอกบ้าน ของฟุ่มเฟือย 20% เก็บออมและลงทุน ใช้เงินให้น้อยกว่าที่หาได้ ไม่ว่าคุณจะหาเงินได้เท่าไหร่ ถ้าคุณใช้หมดคุณก็ไม่มีวันรวย ลองใช้หลักการจ่ายให้ตัวเองก่อน ทันทีที่ได้เงินมาให้กันเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนและออมก่อนใช้จ่ายอย่างอื่น ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น คนรวยจะใช้เงินอย่างคุ้มค่าและเลือกจ่ายในสิ่งที่ให้ผลตอบแทน เช่นแทนที่จะซื้อของหรูหราคนรวยจะลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ 3. เพิ่มช่องทางรายได้ Multiple Income Streams คนที่มั่งคั่งไม่ได้มีแค่รายได้ทางเดียว พวกเขามีหลายช่องทาง เพื่อให้เงินไหลเข้ามาตลอดเวลา รายได้จากงานประจำ Active Income เป็นจุดเริ่มต้นของคนส่วนใหญ่ ใช้เป็นฐานในการสร้างรายได้อื่น 5. รายได้จากธุรกิจส่วนตัว Entrepreneurship เริ่มธุรกิจเล็กๆ เช่นการขายของออนไลน์บริการฟรีแลนซ์ หรือสร้างผลิตภัณฑ์ที่ขายได้แม้คุณจะหลับ รายได้จากการลงทุน Passive Income เงินทำงานแทนคุณเช่นหุ้นอสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจที่ไม่ต้องดูแลตลอดเวลา รายได้จากความเชี่ยวชาญ Expert Income ถ้าคุณมีความสามารถในด้านใดด้านหนึ่งเช่นการสอน การให้คำปรึกษาคุณสามารถสร้างรายได้จากความรู้ของคุณ เงินที่คุณหาได้มากมายไม่สำคัญเท่ากับวิธีที่คุณจัดการและเพิ่มพูนมัน 4. ลงทุนให้เงินงอกเงย การเก็บเงินอย่างเดียวไม่ทำให้คุณรวย แต่การลงทุนต่างหากที่ทำให้คุณสร้างความมั่งคั่ง ลงทุนในหุ้น ศึกษาหุ้นที่มีแนวโน้มเติบโตและถือระยะยาว ใช้หลักการลงทุนแบบวอร์เรน บัฟเฟตต์คือ ซื้อหุ้นของบริษัทที่ดีและถือมันไว้นานๆ ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ซื้อบ้านคอนโดหรือที่ดินเพื่อปล่อยเช่าหรือเก็งกำไร ลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล คริปโต NFT AI Based Assets ศึกษาให้ดีก่อนลงทุน เพราะสินทรัพย์เหล่านี้มีความเสี่ยงสูง สร้างธุรกิจที่สามารถเติบโตได้ แทนที่จะทำงานให้คนอื่นลองสร้างระบบที่สามารถทำเงินให้คุณได้แม้คุณไม่ต้องทำงาน 5. พัฒนาทักษะที่คนรวยมี คนรวยไม่ได้มีแต่เงินแต่พวกเขามีทักษะที่ทำให้พวกเขารวยขึ้นเรื่อย 5. ทักษะการขาย Sales Marketing ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรถ้าคุณขายไม่เป็นคุณก็รวยไม่ได้ ศึกษาวิธีโน้มน้าวใจลูกค้าและเข้าใจจิตวิทยาการตลาด ทักษะการบริหารเงิน Financial Literacy คนรวยเข้าใจว่าเงินทำงานยังไง และใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทักษะการสร้างเครือข่าย Networking โอกาสดีๆมักมาจากคนที่คุณรู้จัก เข้าร่วมกลุ่มนักลงทุนงานสัมมนาหรือชุมชนของคนที่คิดแบบเดียวกัน ทักษะการคิดเชิงกลยุทธ์ Critical Thinking Problem Solving คนรวยมองปัญหาเป็นโอกาส ฝึกคิดหาทางแก้ปัญหาและสร้างมูลค่าจากมัน 6. ใช้กฎแห่งความมั่งคั่งที่คนรวยใช้กัน กฎของดอกเบี้ยทบต้น Compound Interest Rule ถ้าคุณเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุ 20 ปี โดยลงทุนเดือนละ 5,000 บาทในหุ้นที่ให้ผลตอบแทน 10% ต่อปี ตอนอายุ 60 ปีคุณจะมีเงินมากกว่า 30 ล้านบาท กฎ 80-20 Pareto Principle 80% ของความสำเร็จมาจาก 20% ของสิ่งที่คุณทำ โฟกัสเฉพาะสิ่งที่ให้ผลลัพธ์สูงสุดอย่าเสียเวลากับสิ่งที่ไม่สำคัญ กฎของการจ่ายให้ตัวเองก่อน Pay yourself first ทุกครั้งที่คุณได้รับเงินให้กันส่วนหนึ่งไปลงทุนก่อนใช้จ่ายอย่างอื่น 7. อดทนและพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง การสร้างความมั่งคั่งต้องใช้เวลาอย่าคาดหวังว่าจะรวยข้ามคืน ตั้งเป้าหมายระยะยาวและทำตามแผนอย่างต่อเนื่อง ปรับตัวและเรียนรู้จากข้อผิดพลาด สร้างวินัยทางการเงินและอย่าหยุดพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณเริ่มวันนี้อีก10 ปีข้างหน้า คุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ การเป็นคนร่ำรวยไม่ได้เกี่ยวกับโชคชะตาแต่เกี่ยวกับ mindset การลงมือทำและการบริหารเงินอย่างฉลาด เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่วันนี้แล้วความมั่งคั่งจะตามมาเอง